เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscriber ชายเกิลบันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo Y11 จำนวนเดือนละ 1 เครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
สวัสดีทุกคน วันนี้ชายก็มาพร้อมกับน้ำ Grimace Shake นะตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสที่ดีมากเลยชายก็เลยไม่พลาดที่จะมาทำโชว์ทุกคน นี่เลยเป็นน้ำ Grimace Shake ที่ชายก็ทำไว้แล้วทั้งหมด 3 แก้ว เป็นน้ำปั่นๆสีม่วงๆ ทุกคนอยากรู้หรือเปล่าว่ามันใส่อะไรในส่วนผสมนี้บ้างน่ะ แต่ชายก็ว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ แต่ว่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกชายก็ได้นะ Grimace Shake น่ะจะต้องใส่ผลไม้สีม่วงที่เป็นบลูเบอร์รี่ แล้วก็มีราสเบอร์รี่ แล้วก็ใส่ ไอติมไปสัก2ลูกชายก็เลยเลือกเป็นไอติมวานิลามาซึ่งเป็นเจ้าตัวนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือนมนะอันนี้จะเป็น Farm Fresh Milk เลยนะ แล้วก็เอาทุกอย่างใส่รวมกันแล้วก็ปั่น shake shake แล้วก็จะได้เป็น Grimace Shake มาแล้ว เห็นเขาบอกว่ามันอร่อยมากเลยแล้วจากที่ชายเกิลได้ดูและได้ลองทำกินด้วยตัวเอง แล้วก็อร่อยมากเหมือนกัน ตอนนี้น่ะชายเกิลไม่มีบลูเบอร์รี่แบบคนอื่นเขาชายเกิลก็เลยใช้องุ่นสีม่วงมาแทนน่ะเอาเป็นว่าใช้ได้เหมือนกันละกัน เดี๋ยวชายเกิลจะชิมให้ดูนะมันอร่อยมากบอกเลย เอาแก้วไหนดีน่าชิมแก้วเล็กละกัน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออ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  ฉันก็รู้สึก ว่า มันมีอะไรผิดพลาด
ลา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 ไปบ้านชายเกิลแถวนี้ดีกว่าอะดิ อาจารย์ อาจารย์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  ว้าวใครทิ้งของกินไว้ให้บังนี่เนี่ย ว้าทุกคนดูสิไม่รู้ใครทิ้งของกินไว้ให้บันนี่นะ ฮัทชิว นี่ตายเถอะ เจ้าของไหมเนี่ยไม่มีเจ้าของด้วย กินอะไรก่อนดีเนาะ อุ้ยนี่มันมิลเชคนี่ Grimace milkshake แก้วเล็กแก้วใหญ่แก้วเล็กแก้วใหญ่แก้วเล็กหรือแก้วใหญ่โอ้แก้วใหญ่ดีกว่า แก้วใหญ่น่าจะอร่อยน่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลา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  กินแล้วนะครับ รสชาติกลมกล่อมมากเลยแต่อเดเดเด มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ สวัสดีจับทุกคนวันนี้บันนี่จะมาโชว์วิธีการทำมิลเชค Grimace milkshake ที่ถูกต้องนะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องเอาไอศครีมวานิลาตักออกมาหลังจากนั้นเนี่ยใส่ลงไปในโถปั่นแล้วเราก็เอานมเทใส่ลงไปในปริมาณที่พอเหมาะพอควรแล้วก็ใส่บลูเบอร์รี่เข้าไปแล้วก็ shake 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 ปั่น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 เข้าด้วยกันก็เลยกลายเป็นมิลเชค Grimace milkshake นั่นเอง
ฮ่าบันนี่ฉันก็พูดไปแล้วเหมือนกันน่ะ
อะไร
เอาว่าแต่เธอได้กินไปหรือยังน่ะ
ฉันกินแล้วฉันก็รู้สึกแปลกๆแล้วก็เอ๊ะไปเลยนะ
เออฉันก็เหมือนกันฉันก็กินไปแล้วก็เอ๊ะไปเลยนะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
ต้องมีใครสักคนแกล้งเราแน่เลยฉันว่าการที่เราจะมาทำมิลเชคข้างนอกนี่อาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนะ
ฉันก็ว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดต้องมีใครแอบทำอะไรกับเรา
ไม่น่ามีหรอกชายเกิลนอกจากเธอที่จะวางยาฉันหรือฉันวางยาเธอนี่แหละ
ฮ่าแต่ฉันเป็นคนปั่นไว้ทั้งหมด3แก้วเลยน่ะ
แต่ฉันกินไปแก้วหนึ่งแล้วนะ
ฉันกินไปหนึ่งเหมือนกัน
โอเคดีมากถ้างั้นตรงนี้เราทิ้งไว้ดีกว่าฉันว่าเข้าบ้านไปดู ในบ้านบันนี่ดีกว่าชายเกิลมาเร็ว
โอเคโอเค นี่บันนี่ว้าวฉันชอบบ้านนี
ฉัน้ว่าเรามาทำมิลเชคกินในบ้านดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ฉันเนี่ยเตรียมกับข้าวอาหาร
ว้าว
ไว้ให้ทุกคนได้กินนี่กำลังต้มแกงอยู่บนเตาเลยนะ
ว้าวฉันชอบบ้านเธอมากเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าดีมากเลยฉันก็ถ้าชอบก็นี่เลยเข้ามาอยู่ด้วยกันก็ได้นะ
เฮ้ใครชอบบ้านแบบบันนี่บ้างน่ะ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยววันนี้ไปหยิบมิลเชคมากินในบ้านดีกว่า
เออเธอหยิบออกมาเลย
ฉันก็กินด้วยไหม
หยิบเข้ามาสิฉันพูดผิด กินได้กินด้วย
ว้าวว้าวว้าวบันนี่เห็นตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างนอกสีม่วงๆน่ะ
เอ๊ะ
ฮายฉันก็กินมิลเชคในบ้านมิลเชคในบ้านมิลเชคในบ้านปลอดภัยที่สุดน่ะ
เข้ามาเข้า โอเค
ของชายเกิลนะตั้งไว้ตรงนี้
โอเคขอบคุณมากเลยบันนี่
ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะมันต้องมีตัวอะไรเข้ามาจัดการเราแน่เลยนะบันนี่รู้สึกได้อย่างนั้นน่ะ
โอ้แต่อยู่ในบ้านอิกลูของเธอก็น่าจะปลอดภัยนะบ้านมนุษย์น้ำแข็งน่ะบ้าน
ใช่บ้านมนุษย์น้ำแข็งแกเป็นใครจับฉันมาทำไม
จับฉันมาทำไม
แกต้องการอะไร
<laughs> อัน
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
เท่านี้เราก็รอดแล้วเพราะว่าเจ้าตัวมิลเชสเมื่อกี้เจ้ากลิมมันตัวใหญ่เกินไปแต่มันจัดการอะไรเราไม่ได้หรอกฉันว่าน่ะ
บ้านน้ำแข็งเธอก็น่าจะแข็งแรงดีนะฉันดูจากโครงสร้างแล้วดูแข็งแรงมาก
แข็งแรงแน่นอนหายหรือหายห่วง โอ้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  ฉันรู้สึกแปลกๆนะ
เอ๊ะว่าแต่เธอที่เธอเห็นสีม่วงๆอยู่ตรงไหนเย้
ว้าย
ย โอ้โอ้
นั่นไงที่ฉันเห็นนะมันอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้โอ้โอ้ฉันเอ๊ะ
เฮ้ยโชคดีนะเราอยู่ในบ้านมันทำอะไรเราไม่ได้นะชายเกิล
โอ้มันติดบ้านว่าแต่เธออยู่ไหนแล้วน่ะเธอบอกมันทำอะไรเราไม่ได้ว่าแต่แล้วเธอไปไหนแล้วน่ะ
ฉันก็ได้กระโดดออกมาข้างนอกนะ
เอ๊ะ เอ๊ะตอนนี้เย้ย
โว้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 
เออ
ชายเกิลเธอโดนบ้านงับนะ
เออเออ เออโอ้ฉันเดินบ้านทับกระเด็นร่วงลงมาข้างล่างเลยนะ
โอ้ว่าแต่มิลเชคยังอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ยังอยู่ดีหนึ่งแก้ว
นี่ชายเกิลมิลเชคแก้วนั้นนะเธอได้เอามาหรือเปล่าน่ะ
โอ้มิลเชคแก้วนั้นฉันเอามาฉันเอามา
ปิดไฟก่อนมันสว่างเกินไปฉันว่าต้องเอามิลเชคมาเก็บไว้ในตู้นิรภัยตรงนี้แล้วเราก็ขึ้นไปอยู่บน ดาดฟ้าของหอคอยอันนี้ดีกว่าน่ะ
ก็ดีนะฉันว่าไอ้เจ้าตัวนั้นมันน่าจะต้องการ grimace shake ของเราน่ะ
ฉันจะปิดประตูนะ เฮ้ยเดี๋ยวพอดีจะใส่ไว้ในแคปซูลนี้นะ
โอเคเธอเก็บใส่ไว้ในนั้นเลย
ฟึบ เรียบร้อย วันนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในแคปซูลนี้ด้วยดีไหม
เอ
ครับฟ้าว้าว
อมันดูปลอดภัยดีนะ
เแต่มันจะดีนะ
แต่ฉันรู้สึกอึดอัดไปหน่อยนะฉันว่าเอาไว้เก็บมิลเชคอย่างเดียวก็พอแล้ว
ได้เลยชายเกิลเดี๋ยววันนี้จะปิดหน้าต่างเนี่ยภัยด้วยดูนะ
ปิดเลย
ฟึบ
เฮ้ยระบบความปลอดภัยขั้นสูงเพราะฉะนั้น
ปิดประตูได้ไหม
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
ปิดประตู ประตูติดน่ะ
ประตูปิดสิ
มันติดน่ะประตูน่ะมันติดอะไรน่ะ
โอ้โอ้
ไอ้ประตูมันติดน่ะ
โอ้
ไม่ได้แฮะ โอเคประตูไม่ติดแล้วชายเกิลลาก่อน
เย้ยแล้ววันนี้เธอจะไปไหน
เปิดไฟไล่นี่แน่
โอ้นี่มันเป็นฐานทัพลับแบบลับมากลับสนิทเลยน่ะ
หรือเราจะอยู่ในนี้กัน
นั่นน่ะสิหรือว่าเราควรไปสอดส่องข้างบนแล้วตรงนี้
ถ้า ฉันว่าไม่ควรนะเราอยู่ข้างล่างแหละดีแล้ว
เอาไว้เป็น เอาเหรอ
ดีสิชายเกิลเราอยู่ข้างล่างก่อนแล้วเราค่อยขึ้นข้างบนนะ
มันจะดีใช่ไหม โอเค
โอเคเข้า
ฉันรู้สึกเริ่มได้ยินเสียงเพลงเฮ้ย
โอเคมันนี่จะปิดแล้วนะ เฮ้ยมันมาแล้วนะชายเกิลดูกล้องวงจรปิดสิ
เออ เฮ้ยมันกำลังมาแล้วมันจะมาเอามิลเชคของเรา
ว้ายมันนี่กระเด็นไปก่อนเลยโอ้ชายเกิลเธอก็กระเด็น
เธอว่ามันเอามิลเชคของเราไปหรือยัง
ฉันว่ามันเอาไปได้นะ มันขยับแล้ว
เอ้ย
ว้าว
Grimace Shake ของเราเอ้ยมันพยายามเฮ้ย
โอ้มันถือ Grimace Shake ของเราไปแล้วนะชายเกิล
เอาจริงด้วยมันเอา
ว้าวว้าว
Grimace Shake ของเราไปแล้ว
จริงด้วยแต่ว่าทำไมถึงบังเกอร์ยังอยู่ดีอยู่เลยนะบังเกอร์ยังไม่พังเลยแฮะ ฉันว่ามันต้องเป็นแผนการของเจ้าตัวนี้แน่เลยนะ
ฉันก็ว่าต้องใช่แน่ๆ
แต่ว่าบังเกอร์เรายังอยู่ดีนะเราไม่ต้องกลัวเลยนะ
โอ้แต่ที่แน่ๆเราไม่รอดก่อนแล้วน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันพยายามจะทำลายบังเกอร์ของเราน่ะ
เฮ้ยหรือมันยังเอา Grimace Shake ของเราไปไม่ได้ชายเกิลดูสิ เห็นไหม
เฮ้ย
ฉันว่ามันยังเอาไปไม่ได้ชัวร์เลยที่มันถือน่ะคือแก้วของมันน่ะเห็นไหมเห็นไหมเอ้ยยังอยู่ในบังเกอร์ดีอยู่เลยว้าว
จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
เดี๋ยวรอมันไปก่อนแล้วเราค่อยไปเช็คดูของละกัน
โอเคโอเคเลยเอ๊ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยชายเกิลมันไปแล้วน่ะชิบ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 
เฮ้ยเฮ้ย
มันที่กำลังวิ่งไปชิบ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 ชายเกิลอยู่นี่อยู่นี่
ไหน
Grimace Shake ยังอยู่หรือเปล่าแต่ประตูไม่อยู่แล้วนะ
ประตูไม่อยู่แล้วแต่ Grimace Shake ยังอยู่
เข้าไปดูสิ
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยของมัน
โอเคโอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเคโอเค
โอ้ยมันรู้สึกเข้ายาก
วันนี้ได้ยินเสียงอีกแล้วชายเกิลไหน Grimace Shake อยู่ไหนน่ะ
เอ้ย Grimace Shake มันรู้สึกเข้ายากเข้ายาก
หาเร็วหา
เอ้ยฉันก็เจอแล้ว Grimace Shake อยู่ในนี้
จริงปะเนี่ยโอ้ดีมากชายเกิลหยิบเลยโอ้ชายเกิลทำอะไรเนี่ย
ของเยอะ โอ้โอ้ฉันทำอะไรลงไป
ว้าย ชายเกิลเธอได้ Grimace Shake มาไหม
ฉันยังไม่ทันได้ Grimace Shake แต่ว่าเย้ยเหมือนเราชี้เป้าให้มันเลยมันพยายามจะมาอย่า
<laughs> ชายเกิล นี่ไงเธอไปแย่ง Grimace Shake มันมาเอ๊ะมันแต่มันเป็นของเรานะ
มันมาแย่ง Grimace Shake ของเราเราไปชี้เป้าให้มันเราล่อเป้าให้มันน่ะ
กินก็ซีแง่แก่ไม่กินก็ซีแง่แก่เหมือนกันแฮะ